สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่ในช่องของ LYnly พาเปิดนะคะ วันนี้นะคะกลับมาในหัวข้อเรากับเขาจะลงเอยกันไหมนะคะ ก็เป็นคำถามพิกอะการ์ดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนั่นเองนะจ๊ะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ากำลังมีคนที่คุยคุยกันอยู่เนาะโอเค วันนี้นะคะมีไพ่มาให้เลือกทั้งหมด4กองนะคะ ก็คือ1นะคะ กองที่1นะคะ กองที่2กองที่3และกองที่4นะคะ เลือกกองไพ่นะคะที่ดึงดูดสายตาเรามากที่สุดนะคะ ก็พอสไว้แล้วก็ทำสมาธิก็ได้ค่ะนิดนึงนะคะ แล้วถ้ากองไหนดึงดูดสายตาเรามากที่สุดก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ โอเค การอ่านครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป ถ้าไม่ตรงยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันกองที่1ได้เลยจ้า โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นบทสรุปเนาะก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดู energy โดยรวมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้กันก่อนนะคะ ว่าคุณนั้น energy ยังไง ถ้า energy ใช่ดูแล้วตรงนะอะไรอย่างนี้ก็ไปต่อแต่ถ้าไม่ใช่ก็เลือกไพ่กองอื่นได้นะคะ ขอดู energy สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1หน่อยค่ะ The Lover รักเขาหัวปักหัวปั๊มเลยนะเราอะ Emperor นะคะ วาดฝันไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน <coughs> Magician หวั่นไหวที่เขาทำดีให้หรือเปล่า ยังไงจ๊ะ อัศวินถือถ้วยและ โอ้ The Sun นะคะ เดี๋ยววางยังไงดี วางอย่างนี้เนาะ จะได้เห็น โอเค คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ให้พลังงานนะ ของคนที่เกิดอยู่ในราศีนะคะธาตุลมนะคะ ราศีนั่นก็คือราศีเมถุน แล้วก็ราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู โดยเฉพาะราศีเมษและธนู นะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือกรกฎพิจิกมีน โอเค Energy นะตอนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะหลงรักเขาแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยนะคะ The Lover เปิดมาใบแรกเนี่ยคือ คุณมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่แล้วก็มีอะไรที่คล้ายๆกันหลายอย่าง Emperor ขึ้นมาเนี่ยมองว่าตัวคุณเองก็คาดหวังนะกับความรักครั้งนี้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่าตัวคุณเองนั้นก็เหมือนกับพยายามทำเต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะให้เขา รักเราหรือว่า เขารู้ความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าเกิดenergy กองเนี้ยคือเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนดีลกันแล้วแหละคุยกันแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับชอบเขามากๆ The Magician เนี่ยเหมือนอาจจะหมายถึงคุณก็ได้นะคะ ที่ทำดีให้เขาทุกๆอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเขาก็ได้นะคะที่ เขาก็ทำดีให้กับเราแล้วเราหลงรักความดีตรงนั้นนะคะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับเผื่อไม่เผื่อใจเลยก็คือให้ไปเลยแบบเต็มที่นะคะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยยิ่งมองว่าตัวคุณอะมองเขาว่าเป็นคนที่ตรงสเปคด้วย นะคะ โอเค ถ้า Energy ใช่ก็ไปต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ลองไปเลือกไพ่กองอื่นดูนะคะ โอเคมาค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าจะได้ลงเอยกับเขาไหม คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหม6เหรียญ9ถ้วย โอเค Wheel of Fortune 7เหรียญนะคะ และ2ถ้วย Congratulation นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ โอเค คุณกับเขานะคะ จะได้ลงเอยกันนะคะ จะได้สมหวังกันแน่นอน แต่เดี๋ยวขออธิบายไปก่อนนะคะ 6เหรียญขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับคุณและเขานะคะ ก็จะต้องคุยกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ให้รู้จักทั้งด้านดีและด้านไม่ดีของกันและกันก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรับได้ คุณพอใจกับสิ่งที่เขาเป็น หรือเขารับได้ในสิ่งที่คุณเป็นเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนากันนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็แค่แยกย้ายกันไป แต่ก็ยังหลงเหลือความรู้สึกดีๆให้แก่กัน ยังเป็นเพื่อนพี่น้องกันได้นะคะ แต่ไพ่ที่ออกมาเนี่ยทั้งหมดแล้วอะมองนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันนะคะ7เหรียญขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องคุยกันไปในสักระยะหนึ่งอย่าเพิ่งเร่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์ ตอนนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยโอเคกันแล้วจอยกันแล้วนะคะ ก็เหมือนกับว่า พออกพอใจทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็อยากที่จะคุยกันแบบนี้ต่อไปก่อนนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็อยากที่จะเป็นแฟนกับคุณ หรือว่าอยากที่จะลงเอยกับคุณเหมือนกัน มาดูไพ่บทสรุปกันค่ะ ไพ่บทสรุป The Magician ได้มา2ใบนะคะ รอบแรกกับรอบนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะทำดีเข้าไว้ค่ะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เสมอต้นเสมอปลายนะคะ บอกเลยค่ะว่ามีโอกาสที่จะพัฒนากันนะคะ และไปได้ไกลมากๆเลยค่ะกับความรักครั้งนี้ ก็ขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ ก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook LYnly พาเปิดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ มาถึงไพ่ของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ก็ไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือเป็นบทสรุปหรือว่าคำแนะนำนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตอนนี้เดี๋ยวเรามาขอดู energy โดยรวมของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณนั้นมี energy ยังไงในตอนนี้ ขออนุญาตนะคะ ดูดวง ดู energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่2ด้วยนะคะ สามไม้เท้า Hangman หลงรักคนมีเจ้าของหรือเปล่าเราหรือว่าคนนั้นคนที่เราหลงรักอยู่เขายังไม่ลืมแฟนเก่าหรือเปล่า สี่เหรียญ โอเคควีนไม้นะคะ Energy ชัดเจนมากๆเลยนะคะคุณอาจจะไปหลงรักหรือว่าไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือว่าเขายังไม่ลืมแฟนเก่านั่นเองนะคะตัวคุณเองเนี่ยคุณก็รู้มาสักพักแล้วแหละค่ะว่าเขานั้นน่ะยังมีอะไรอยู่นะคะที่ยังติดอยู่ เหมือนกับยังลืมไม่ได้หรือยังไม่ move on หรือคุณเองนั้นน่ะรอคนคนนี้ตั้งแต่ที่เขาอ่ะมีแฟนแล้วนะคะจนตอนนี้เขาโสดถึงแม้ว่าเขาจะยังทำใจไม่ได้แต่คุณก็ยังรอเขาอยู่นะคะทีนี้ควีนถ้วยขึ้นมาเนี่ยเขา มองว่านะคะคุณน่ะ รู้สึกว่า คนที่คุณถามถึงอ่ะ เขามีแฟนที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมหรือว่าคนเก่าของเขาค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมแล้วก็ดีไปหมดซะทุกอย่างหรือสเปคของคนที่คุณชอบเนี่ยมันดีมากดีจนเหมือนกับคุณเองเอาสเปคของเขามาเปรียบเทียบกับตัวเองเลยทำให้คุณนั้นไม่กล้าที่อยากจะพัฒนาหรือไม่กล้าที่จะเข้าไปจีบเขาแต่จริงๆคุณนั้นน่ะก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบของตัวของคุณเองนะคะอ๋อ energy ของคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะให้พลังงานของคนที่เกิดในธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูคนที่เกิดในธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรและก็มี energy ของคนธาตุน้ำนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะราศีมีน นะคะ โอเคถ้า energy ใช่นะคะก็เดี๋ยวไปดูกันต่อได้เลยจ้าแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไปเลือกไพ่กองอื่นได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าคุณกับเขานั้นจะได้ลงเอยกันไหมนะคะ คุณและเขาจะได้ลงเอยกันไหมนะ The Magician สี่ถ้วยนะคะ Empress สามเหรียญ และ10เหรียญโอเค คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะคุณจะสมหวังกับเขาไหมมองว่ามีสิทธิ์ 80% เลยนะคะที่คุณจะสมหวังแต่อย่างแรกเลยนะคะที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือคุณต้องเลิกกังวลค่ะและคุณต้องเริ่มที่จะกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นกล้าแสดงความรู้สึกให้เขานั้นได้รับรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ The Magician ขึ้นมาเนี่ยคุณนะเป็นคนที่เก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะชนะใจเขาได้เนี่ยแหละแต่คุณแค่ขาดความมั่นใจนะคะสี่ถ้วยขึ้นมาคุณรู้สึกว่า เหมือนกับตัวเองนั้นไม่ดีพอนะคะคุณรู้สึกแค่ว่าเหมือนตัวเองนั้นไม่ดีพอที่จะไปเป็นแฟนเขาได้หรือว่าทำให้เขานั้นมารักเราได้นะคะ Empress ขึ้นมาเนี่ยตัวตนของคุณนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะในเรื่องของฐานะการเงินก็ได้หรือว่า มั่นคงในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอะไรทำนองนั้นนะคะ เลยอาจจะกลัวการผิดหวัง เลยทำให้คุณไม่ค่อยที่จะกล้าหรือมั่นใจสักเท่าไหร่ ลองดูนะคะสามเหรียญขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณกล้าที่จะเข้าไปคุยเขาไปจีบเขานะคะ ก็มีสิทธิ์นะคะ ที่จะได้ลงเอยกันนะคะ เพราะไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยได้10เหรียญมองว่ามีโอกาสที่จะได้คบกันได้ลงเอยกันนะคะ แค่คุณต้องปลุกความกล้าของคุณนั้นขึ้นมานะคะ โอเคมาดูบทสรุปกันค่ะ บทสรุปนั้นยังไง 8 เหรียญเห็นไหม8 ดาบเห็นไหมต้องออกจาก comfort zone ตัวเองนะคะ หรือต้องออกจาก safe zone ตัวเองกล้าๆหน่อยค่ะ อย่าไปกลัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ join กับเราไม่ดิวกับเราเนี่ย ก็ไปหาใหม่ได้นะคะ คุณเป็นคนดีนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยนะ แล้วคุณจะสามารถที่จะชนะใจเขาได้และลงเอยกับเขาได้แน่นอนค่ะ โอเค ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ หรือจะ ลงมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ หรือใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook LYnly พาเปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างคอมเมนต์นะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ มาถึงไพ่กองที่ 3 นะคะ ใครเลือกไพ่กองนี้บ้าง ลองคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะจ๊ะ โอเค ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่บทสรุปก็เดี๋ยวยังไงค่อยมาดูกันตอนท้ายนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดู energy ให้กับคนที่เลือกไพ่กองนี้กันก่อนนะคะ ว่าใช่ไม่ใช่อะไรยังไง ถ้าเกิด energy ตรงเนี่ยก็สามารถดูต่อได้นะคะ แต่ถ้าเกิด energy ไม่ตรงเนี่ยลองไปเลือกไพ่กองอื่นดูนะคะ โอเค ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการดูดวงให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ขอดู energy ของคนที่เลือกไพ่กองนี้หน่อยจ้า 9 เหรียญ เป็นคนที่ค่อนข้างดูดีนะ เป็นคนที่ค่อนข้างดูดีถึงแม้ว่าหน้าตาคุณอาจจะกลางๆ แต่คุณเป็นคนที่มี taste แต่งตัวดี มีเงินเก็บหรือทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เลยนะจ๊ะ Strength เนี่ยเห็นไหมไพ่ล้อนะคะไพ่ล้อกันนะคะ9เหรียญแล้วก็ Strength เนี่ยคือเป็นคนที่เหมือนกับไม่ได้แคร์ความรักสักเท่าไหร่คือเหมือนกับว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง strong คือถ้าจะมีแฟนเนี่ยก็ต้องมีแฟนที่คอยเหมือนกับคอยตามใจนะคะ หรือคุณนั้นจะเป็น girl on top นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็น working woman เป็น ให้ลุคเหมือนกับคนที่ลุยๆนิดนึงนะคะ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกค่อนข้างเก่งด้วยนะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ แล้วก็สี่ดาบ เป็นคนที่ข้างนอกเนี่ยดูแข็งๆ ดูแบบว่าไม่ค่อยอ่อนโยนสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าจริงๆ แล้วข้างในเนี่ยเป็นคนที่sensitive พอสมควรเหมือนกันนะคะ แล้วก็Queen ไม้เนี่ยบริหารเสน่ห์ค่อนข้างเก่งนะคะ แต่งตัวดีทำนู่นทำนี่ได้ดีนะคะ ไพ่5ใบที่ออกมาเนี่ยให้ energy ของคนที่เกิดในธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร และก็ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูโดยเฉพาะราศีสิงห์ และธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะจ๊ะ ก็คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยนอกจากข้างต้นที่บอกไปแล้วนะคะก็ energy เนี่ยเหมือนกับเข้ามาดูเฉยๆอะเข้ามาเพื่ออยากรู้อยากดูเล่นๆอะไรทำนองนั้นจริงๆอะไม่ได้ มีความคิดถึงใครเป็นพิเศษหรือว่าจะคิดว่าเขานั้นลงเอยกับเราหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยเหมือนแค่อยากมารู้ว่าแบบไพ่มันจะออกมาเป็นยังไงน่ามีใครชอบฉันหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น นะจ๊ะโอเคถ้าใช่ก็ไปต่อนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ก็เลือกไพ่กองอื่นได้นะคะ โอเคมาดูกันค่ะว่าคุณกับเขาเนี่ยจะได้ลงเอยกันไหมนะ คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหมคะขอดูหน่อยนะ6ดาบ9ถ้วย5ถ้วยนะคะ แล้วก็อัศวินไม้ ต่อมา4ไม้เท้านะคะโอเค จะได้ลงเอยกันไหมนะคะ6ดาบเนี่ยเดี๋ยวขอดูใกล้ๆ6ดาบเนี่ยมองว่าคุณเองอ่ะจะต้อง ขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะว่าคนที่เลือกไพ่กองเนี้ย ครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ move on นะคะยังไม่ได้ move on จากคนเก่าความรักครั้งเก่าส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่ move on มาแล้วแต่ไม่ได้เปิดใจทำนองนี้นะคะก็เนี่ยค่ะลอง move on ออกมาหรือลองเปิดใจดูนะคะให้กับคนที่กำลังจะเข้ามาให้กับคนที่กำลังจีบคุณอยู่นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องปฏิเสธเขาก็ได้เพราะเขาก็เข้ามาด้วยความจริงใจเข้ามาด้วยความที่แบบ อยากที่จะคุยจริงๆอยากที่จะจริงจังจริงๆอะไรทำนองนี้นะคะไม่ต้องกังวลไปค่ะไม่ต้องกลัวความรักนะคะความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแค่เราจะต้องเลือกรักคนให้ถูกที่ถูกเวลานะคะและความรักนั้นก็จะสมหวัง และคู่ควรกับคุณนะคะยังไม่ต้องกลัวความรักครั้งเก่าจะกลับมาทำร้ายนะคะหรือความรักมันจะมาทำร้ายเรานะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นนะจ๊ะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยเหมือนไม่ได้มาถามถึงใครแต่เหมือนแค่มีปัญหาในเรื่องของความรักแค่อยากรู้ว่าจะมีใครแบบเข้ามาจริงจังกับฉันไหมแค่นั้นเองนะคะคนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างคาดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอสมควรเหมือนกันนะคะคือเหมือนกับรักอยากที่จะรักใครก็อยากที่จะให้มันดีไปเลยให้มันปังไปเลยนะคะอะไรทำนองนั้น เนาะมาดูบทสรุปกันค่ะ บทสรุปเนี่ยค่ะคือ6ไม้เท้านะคะเมื่อไหร่ที่คุณ move on ได้เมื่อไหร่ที่คุณออกจากความกลัวของคุณนะคะคุณก็จะสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนนะจ๊ะโอเคชอบไม่ชอบยังไงนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะกับแม่มดลิลลี่ก็เข้าไปได้ที่ Facebook ลิลลี่พาเปิดได้เลยค่ะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะมาถึงไพ่กองสุดท้ายนะคะกองที่4นะคะก็ใครเลือกกองนี้ก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะคะก่อนอื่นที่เราจะไปดู หัวข้อหลักนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่แนะนำเนาะเป็นไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะไปดูคำแนะนำใบสุดท้ายหรือว่าคุณจะได้ลงเอยกับเขาไหมนะคะก็มาดู energy กันก่อนค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ ขอดู energy ให้กับคนที่เลือกไพ่กองนี้หน่อยค่ะว่าคุณนั้นเป็นยังไงในช่วงนี้นะจ๊ะ คิงเหรียญ6เหรียญ8ดาบ แฮงแมน แล้วก็อัศวินถือเหรียญ <coughs> ถอนหายใจไม่ใช่อะไรนะคะเหมือนเห็นตัวเองเบาๆ <laughs> เหมือนเห็นตัวเองเบาๆก็ ก่อนอื่นนะคะขอบอกก่อนว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะหลักๆเลยนะเกิดอยู่ในชาวราศีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะแล้วก็ให้พลังงานของคนที่เกิดในธาตุราศีธาตุน้ำนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือกรกฎพิจิกมีนนะจ๊ะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็เป็นคนที่เวลารักใครอ่ะเนี่ยรักจริงนะคะแล้วก็จริงจังพอสมควรเหมือนกันแล้วก็กล้าได้กล้าเสียนะคะกับในเรื่องของความรักเช่นกันนะคะทีนี้เนี่ย6เหรียญเนี่ย ส่วนใหญ่คุณจะเจอคนประเภทที่แบบว่าเข้า แบบมาหายหายหรือว่ามาในช่วงจังหวะเวลาที่ตัวเขานั้นเสียใจแล้วพอได้กำลังใจหรือคุณฮิวเขาเสร็จแล้วเขาก็ไปอะไรทำนองนี้คุณจะเจอคนประมาณนี้ ขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้กล้องตัดเนาะแล้วก็พอเมื่อกี้ถึงไหนนะ อ๋อเจอคนประเภทนี้บ่อยโอเค แล้วก็8ดาบนะคะก็คือเหมือนกับตัวคุณเองก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะแต่ถามว่ามีไปชอบใครบ้างไหมก็มีแต่ก็เหมือนแบบกล้าๆกลัวๆว่าแบบจะจีบดีไหมจะแอลดีหรือเปล่าจะคุยดีไหมนะคะก็อย่า อย่ากักตัวเองขนาดนั้นนะคะ ก็ลองคุยไปลองเดทไปดิวไปค่ะ ทีเล่นทีจริงบ้างก็ได้นะคะ กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องซีเรียสขนาดนั้น ส่วนคนที่เข้ามาดูในกองนี้แล้วก็กำลังถามถึงคนที่คุณกำลังคุยอยู่หรือกำลังแอลเขาอยู่เนี่ย ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เขามี เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างไม่ชัดเจนเลยนะคะกับเขานะคะ เหมือนกับอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแต่แฟนไม่ให้สถานะหรือว่า มันค่อนข้างที่จะคลุมเครือเหมือนกับทั้งสองฝ่ายก็คือเหมือนกับคุยกันแล้วแต่ก็ไม่ได้ที่จะเปิดตัวอะไรนะคะ แล้วเขาเองก็เหมือนจะแบบดิวไปเรื่อยเดทไปเรื่อยอะไรทำนองนั้นนะคะสำหรับคนที่คุณถามถึงอยู่ ก็ถ้าเกิดคุณอยากที่จะจริงจังกับคนนี้จริงๆนะคะ ก็ลองคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ ลองคุยกับเขาไปทำดีกับเขาไปนะคะ ลองดูนะ โอเค ถ้า energy ใช่นะคะ ก็ดูกันต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ เลือกไพ่กองอื่นนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่าคุณกับเขานั้นจะได้ลงเอยกันไหม คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหม คิงถ้วย สามดาบ โอเค สามไม้เท้า แฮงแมนออกมาอีกแล้วนะ ตำแหน่งเดียวเลยนะคะ ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ The Lover โอเค คุณจะได้ลงเอยกับเขาไหม มองว่าถ้ากับคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะยากเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะยากเลยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ เขาเหมือนไม่ค่อยได้ที่จะจริงจังกับใครสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับใครทำดีกับเขา เขาก็ทำดีตอบนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับแค่มาเล่นสนุกบนโลกออนไลน์นะคะ สามดาบเนี่ยเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าเพิ่งเจ็บกับความรักมา แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะคุยกับใคร ไม่ได้อยากที่จะดีลกับใคร คือเหมือนกับว่าอยากที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะรอแฟนเก่านะคะ ที่จะให้กลับมา หรือว่าถ้าเกิดคนที่คุณถามถึงอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเขาอยากที่จะชัดเจนกับคนของเขามากกว่าคุณนะคะ ก็ประมาณ ขอโทษทีค่ะ กล้องมันตัดนะคะ โอเค ก็ถามว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยจะได้สมหวังไหม มองว่ากับคนคนนี้นะคะ ยากค่ะ มีโอกาสน้อยมากที่จะสมหวังนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเองก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครด้วยนะคะ มาดูบทสรุปกันค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กถือไม้เท้าในที่นี้หมายถึงว่าคุณเองควรที่จะลองเดทดูหลายๆคนนะ หรือว่าลองที่จะไปคุยกับคนอื่นดีไหม เพราะว่าจริงๆแล้ว คุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่ต้องใช้เสน่ห์ตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วก็ลองคุยเยอะๆ ลองดีลเยอะๆดูนะ การคุยเยอะไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ถ้าคุยแล้วไม่ได้มีสัมพันธ์กันนะคะ ก็คุยกันไปค่ะได้นะคะ ลองคุยกับคนอื่นดีกว่าค่ะ มีสิทธิ์ที่จะได้ลงเอยกันมากกว่าคนที่คุณมาถามถึงนะคะ โอเค ก็จบกันไปนะคะสำหรับพิกอาการในค่ำคืนนี้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ส่วนใครถ้าอยากให้ทำ คลิปแนวไหนนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ